สบายดีเบิดสุขุสุคนนะจ้ามาเอาปลาค่อนน้องต้อยด้วยจ้า ใส่เต็มอีโมงเลย ปลาพี่น้อง โอ้ นี่ ได้ปลาแล้ว โอ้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  โดนปลาดุกปัดมือแล้วพี่น้อง ปลาดุกเฮ็ดมือแล้ว เจ็บเลย โอ้โอ้ไปเร็วไปเร็ว ไปแล้วนะ โอ้โหไปไป นี่พี่น้อง ปลาปลา เอา เอา โอ้ยลงแล้ว โอ้ โอ้ย มันไม่ได้ปลาเข้านะ ปลาปลา ปลาข้อ ปลาดุกอีกแล้ว ปลาน้องโนต้อยด้วยจ้า ปลาค่อนปลาค่อนโอ้ เฮ้ย ปลาลายอยู่พี่น้องเอาเนี่ย โอ้ ปลาดุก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  ปลาดุกใหญ่เอาไปได้ไปได้ไปแล้ว โอ้ อุ้ยไปแล้วไปแล้ว มันคือเอายากแท้พี่น้อง นี่เขามีตัวซอย สวิง ตักเอาโลด เบิ่ง เก่งส่ำใด เก่งส่ำใด โอ้ย โอ้ย ไปแล้ว นี่ นี่ ปลาดุก ปลาค่อ ปลาดุก ดุกนานะพี่น้อง เก่งบ่ นี่ นี่นะพี่น้อง ปลาเข็งหลาย ปลาเข็ง โอ้ โอ้ ปลาดุกมา โอ้ ปลาอีก โอ้ เข็ง ปลาดุกอีกแล้วพี่น้องเลย ปลาดุก ปลาดุกเลย มางมปลาน้องต้อยเด้อจ้า ไปใส่ละ โอ้ ปลาดุกอีกแล้วพี่น้องนี่ ดุกนา ปลาเข็ง โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว ปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อ ปลาค่อ หมดละ หาปลาใหญ่อีกบัดนี้ เสียดายปลาตายพี่น้อง มันนู่นค่ะ ปลาตายพี่น้อง โอ้ย กองม่วน ปลาตายน้ำข้น เดี๋ยวเราไปหา เสียดายปลาตายพี่น้องเอ้ย ผู้ แม่นเบิด โตบักใหญ่ใหญ่ตาย น้ำแห้งเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาส่องเบิ่งหลายมื้อ เจอบ่อน้ำข้นนี่แล้วพี่น้อง โอ้ ปลาดิ่งบ่แม่นบ่แม่น ตัวนั้นปิ้นท้องมาแง่ง โอ้ คันบ่มาเห็นเลย เน่าแล้วนี่ เน่าแล้ว ปลาน้ำข้นพี่น้อง แม่นหมดละปลานะ ตัวนี้หากระตาย ปลาเนาะ เอาคุกน้อยๆ ได้มาใส่ปลากะ โอ้ ปลาซิว ปลาน้อย ปลาเข็งเนาะพี่น้อง จับยากได้ปลานี่ นี่ได้ละ มีแต่ปลาเข็งนะพี่น้อง หลาย ปลา โอ้ บุบุบุอยู่ เฮ็ดให้เอาเบิดพี่น้องปลานี่ อุ้ย หลายอีหลีพี่น้อง เอามือเดียวคือสิเอาบ่รอดดอกพี่น้อง เฮ้ย ปลา โอ้ ตัวนี้ เพิ่นวิดน้ำเด้ตัวนี้ นี่ แบบนี้แม่ นี่ เฮ้ย ปลาค่อ ปลาค่อไปแล้ว นี่ จับเอา จับเอาเลยนี่ หันไปแล้วปลา ตัวพี่หลายเนาะพี่ ปลาทั้งนั้นเลย โอ้โห ปลาทั้งนั้นพวก เลาะเลียบเบิ่งก่อน โอ้ แต่ตายแล้วก็มี ปลาค่อบ่จัก ตีน้ำตุ่มๆ ปลาอีหยังวะ ที่ตีน้ำเก่งแท้ เข็งใหญ่ ส่วนหลายมีแต่ปลาเข็ง คุเฮาได้บัดนี้ โอ้ ปลาดองออก คุเพิ่นก็น้อยเกิน แน่มาคนกัน บ่มีคน ปลาอีหยังวะ ตีน้ำแห้งแท้ โอ้ เดี๋ยวขอตัวเอาปลาก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็ปลาเฮามาฮอดเฮือนเด้อพี่น้อง ได้ส่ำนี้แหละปลาเฮา ได้มุงโลเนี่ยพี่น้อง ได้ปลาดุกเนี่ย
มาผูกกระป๋องนั่นกระบวย
ปลาดุกผาดมือ นี่
เอามาดูกระป๋อง
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแต่แม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยจ้า คลิปนี้ก็สบายดี พ้อคลิปหน้า